จ็บนิ้วอ่ะ เจ็บนิ้วนี่ เวลาเช็คเช็คดูนะเวลาเราเช็คเรากำมืออย่างนี้นะเนี่ยตึงเลยเนี่ยเนี่ยเราเช็คอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเช็คดูได้เนี่ยเนี่ยทุกนิ้วนะ เนี่ยนี่ตึงมากมันตึงมานี่เลยเนี่ยเราต้องเข้าตรงนี้ลองเช็คดูนี่ดู ลองกดดู นะ ต้อง เออ เออเนี่ยโดน พอเราไล่หาเจอแล้ว เจอแล้วก็โดย ยังอ่า เนี่ยใกล้ละเออเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดนี้ที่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 พ่อเป็น ขึ้นมาอีก
Insertion นี้ป่ะเนี่ย
ไม่ขึ้นมังในเข้ามังใน เออเออเออเนี่ย เออเออเนี่ย แล้วก็เราก็เวลาทำก็มือค้างอย่างนี้ งอนิดหนึ่งเฟกนิดหนึ่งเออ แล้วก็ลองโมดูอ่าอันนี้ก็แก้ หาดูหาหาลอง feel feel หาตรงที่มันมีรู้สึกว่ามีความ taut band อะตึงมากๆนะ อืมขิงก็จัดการแล้วก็ เนี่ย ใช้ได้แล้วเนี่ยอืม ลอง